นี่นะครับท้องทุ่งนาเฮาครับ นี่นะครับสัตว์เลี้ยงผมครับมี1 2 3 4 5 6กับผมนี่แหละครับว่าผมกล้วยเถิกครับ <laughs> กล้วยบักโต้ครับผมเนี่ย <laughs> นี่แหละครับบรรยากาศทงไฮทงหน้ามันเถอะ ให้หน้าสาโทผมนี่ละมันเถอะครับ มีซ้ำนี่แหละครับซ้ำดอนนิดหน่อยซ้ำกระต่ายดินตายเลยนะวะเถอะ แต่ผู้ใดเสียวโว้ยลูกเป็นผัวดอกครับ แต่ก็ตัวหน้าหน่อยก็บ่นอนเว้นดอกครับ ผมเป็นไรบ่ได้ครับมีส้นผมครับผมใส่เสื้อสีแดงมาเถอะ ว่างหันไว้ขันบ่ค่าเสียกเด้อครับเรียบร้อยครับ <laughs> นี่ครับก็เห็นบ่ครับกล้วยเนี่ยมาต่อ จะใส่ให้วาดรูปให้เบิ้งท้อนี่เบิ้งตัวแท้ๆมันโลดครับนี่มาต่อ วาดรูปผมอยากมันว่าเป็นกล้วยนะกันวาดรูปมันเถอะ นี่เป็นอหยังโบ นี่เขาโบโบครับ นี่แหละครับผมหันเป็นห่วงเสียเฮาเพิ่นก็อยู่กระท่อมหลังนี่แหละครับเพิ่นเฮ็ดกระท่อมน้อยมันเถอะ กระท่อมน้อยค่อยรักครับ ของเฮากระท่อมน้อยค่อยรักเฮาบุญละครับอยู่กอไฟบุญละครับโอ้ขาเซ่เบิดแล้วละว่าเถอะ ขาเซ่เบิดละกระท่อมน้อยค่อยรักเฮาว่าเถอะครับ เบิ่งเลยครับ ผู้มีอากาศ ผู้มีประเทศ แถวๆบ้านผมมันเถอะครับ นี่แหละครับตะกี้นี่ต้นไม้หลายหลายเลยครับตะกี้ว่าเถอะครับ ต้นไม้นี่หลายครับ มีหม่องเวลาเฮ็ดไร่นาเถอะมีหม่องยุงเศร้ากันเถอะครับนี่ แม่หมดบ่ายนี่บ่มีหรอกครับเปลี่ยนเบิดแล้วครับเปลี่ยนปันหัวล้านนะครับเขาเจ้าตัดไปเผาถ่านเบิดครับ เพิ่นก็มาตัดไปเผาถ่านครับเผาถ่านขายครับ คนเผาถ่านมันก็เผากันเถอะไปแล้วแม่ผม ขี่เฟอร์รารี่เขาเมียแล้วครับแม่ผม พูนไปแล้วเฟอร์รารี่เรา พร้อมกับเอาไล่สัตว์เลี้ยงของเมียนอนครับโอ้แมนแมนละไล่สัตว์เลี้ยงของเมียนอนครับแฮ่ผมก็สิยันน้ำกลนกันละครับบาดนี้ แม่ นี่ครับ นี่ครับบรรยากาศเตือนเถอะ โอ้แต่มันคือสันแท้ โอ้ละครับรถไถเฮาจอดอยู่พุ่นละครับ นี่มันเตะลมเหรอบ่ครับ <laughs> แต่ว่าบกลมแล้วครับแกนคือหัวผีนี่ตำรวจหกล้อใส่ฝุ่นมาเต็มๆมันยังลงมาได้ครับฝุ่นเปียกๆซะล่ะ นี่ครับลงมาทางนี้แหละแต่รถเฮาลงมาบ่ได้หรอกครับ เดี๋ยว น้ำนี่ติดครับเขาเอิ้นอย่างละเฟื่องไทยครับ เฟื่องไทยไม่ค้ำครับ แต่เป็นภาษาคนรถภาษาบ้านๆเฮาเขาเอิ้นไข่หำมันครับไข่หำรถครับ มันสิค้ำขั้นแท้เดี๋ยวมันต่อครับนี่มันห้อยเขาตัดบังร่องกลางนี่มันต่อ นี่แหละครับเพิ่นเอาลงมาทางนี้ทางห้วยย่างขึ้นไปนี่แหละครับ ผมก็เร่งทางยางผมก็เร่งทางขี่ลงมาโยครับแต่ผมเลี้ยวเห็นแล้วครับบ่เป็นแต่ลงมาครับ เบิ้งนะเปียงครับนี่ ใครเต็มรถจุมันสิลงมาได้ยังไง ครับเพื่อ มองมาลงจากมองสูงลงไปหาหมองต่ำก็ลงไปได้เยอะแล้วครับบัดมันขึ้นไปบาดนี่ผู้ใดมาอยู่ซอยผมบาดนี่ไป นี่แหละครับบรรยากาศเฮา ตามท้องให้ท้องหน้าต่อ เมื่อค่ำเลยละครับ แถวๆนี่มีผู้ใดเฮ็ดจังซี่หรอครับพี่แต่ผมนี่แหละครับผู้เดียวต่อเฮ็ดจังซี่มาต่อ <laughs> เป็นบ้าแล้วไป นี่โฟกัสโอ้กล่องบ่โฟกัสครับว่าหันห้าขวบเอ้ยผ่าทาแล้วครับ โอ้น นี่ครับถึงนั้นก็เป็นสวนมาเถอะ <coughs> ผมสิพาไปท้ายเบิ่งครับ ผมวานผมเห็นป่าผมเช็ด นั่นอยู่หันละครับหันผมลงมาผมเฝ้าใครลงมาก่อนครับไม่สิค้ำมันเถอะ ให้ผมพายเบิ่งครับมันเถอะ ว่าน้ำทองไห้ทองหน้าเฮาหลังจากเฮ็ดนาแล้วมันมีหยังแหน่ครับเขาเจ้าเฮ็ดหยังแหน่ครับมันเถอะ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินจังไหนมันเถอะหน้าผมก็ปลูกอ้อยครับตัดเรียบร้อยแล้วครับพูดนะครับเลี้ยงต่อครับพูด ให้ผมพาไปหาป่าผมครับ แต่เราก็ไม่เคยพอกันแล้วครับเลยมาพ่อผมนี่แล้วมันเถอะ <laughs> วิผู้ใดเฮ็ดจังซี่ดอกครับพี่น้ำผมนี่แหละเฮ็ดมาเถอะ โอ้เรายืนหดน้ำต้นไม้อยู่นะครับ เดี๋ยวเขาจะเมารถเท่าครับนี่รถเท่าจอดอยู่นี่ ใครเขาเต็มรถอยู่ครับเสียลงไปแดงได้ป่ะนะ ผมมีไพ่เบื้องประเทศอย่างแน่มาต่อครับหลังจากเฮ็ดหน้าแล้วมาต่อ คนเอาเดี๋ยวมีคนเฮ็ดต่อครับ ถ้าถามหามีถามหาพ่อแล้วผมนี่แล้วต่อ คนเฮ็ดยูทูบเบอร์ด้วยต่อครับ <laughs> นั่นครับ หลังจากที่ครับประเทศหน้าแล้วเพิ่นก็เพิ่นปลูกยังล่ะครับนี่ ยังป้าแปรนี่มันเกี่ยวบ่ครับนี่ เอ้ผมมีภาพไปหาสรยุทธ์ <laughs> พูดแล้วครับ เบิ่งมันน่ะผมงามหมดนะครับยืนบนป้าผมหมดนะยืนหดน้ำอยู่นะครับ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วก็มาเฮ็ดนี่แหละครับเฮ็ดมันนี่แหละครับปลูกมันปลูกหยังไปแล้วครับ อันนี้เขาเอิ้นว่าเฮ็ดพืชหลังนาครับนี่ เฮ็ดพืชหลังนา เฮ็ดเกษตรมันเกษตรมีรายได้ของ รัฐบาลอีกครับ แล้วก็เป็นรายได้ของเขาอีกก็มันครับ ผลผลิตของมันเถอะ หายากแต่ผมนี่ล่ะครับมากด subscribe ผมหลายๆนะครับ ให้ได้มีรายได้คือเพิ่นแน่ครับนี่ โอ้ ผู้เพิ่นเกี่ยวหญ้าก็ก้มตั้งหน้าตั้งตาเกี่ยวแล้วครับผมเข้าไปบ่ได้แล้วครับเบิ่งแน่เพิ่นอ้อมหัวสูงครับ ผมเกิดนาแล้งครับขาผมเหียนครับผมเข้าบ่ได้ก็ต่อ <laughs> ผมเกิดหน้าฝนขาววิ่งยาวเพิ่นอยู่ต่อครับเข้าไปบ่ได้ครับนี่มันเป็นมันครับ นี่ครับมันเป็นมันแก้วครับ มันแก้วต่อกับหัวแดงๆครับเขาเจ้าไปไว้ท่าหนึ่งครับหนึ่งเรากินจะไปรีกินเพื่อเด้ครับมันเนี่ยตายเด้ครับข้างเตี้ยแขนไม่ผู้ทุบหลังให้เด้ครับซ้ำรีกินไข่แล้วต่อ นี่ครับเพิ่นก็มาหดหน้าไปน้ำแล้วครับเสียหญ้าไปน้ำครับ ครับเพื่อขึ้นนอนหน้าผมมาแล้วครับ นี่แหละครับ วิถีอีสานแถวบ้านมาต่อมีซ้ำนี่แหละครับนี่เฮ็ดเขาเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าแล้วเฮ็ดเขาแล้วก็แม่นปลูกอ้อยครับ แต่ปีนี้พ่ท่านได้ปลูกครับเพิ่นปลูกมันก่อนครับอ้อยกับพ่ท่านได้ปลูกครับเดี๋ยวต่อนี่แหละครับ เดี๋ยวต่อนี่แล้วมันต่ออันนี้เพิ่นก็มาปลูกมันครับโอ้หมุนแห้งแหนงหน่อยเด้ครับกล้องนี่มันต่อมันสิค้ำครับเตียงของเลียงมันต่อ <laughs> มันสิเหลียวมาเห็นได้ครับ พุ่นนะครับผู้เพิ่นเกี่ยวหญ้าก็ตั้งหน้าตั้งตาเกี่ยวครับเพิ่นจะไปคุ้ยมันครับ เฮ้ เพิ่นบ่วน้ำไปเลยครับผมเพิ่นก็บูมไส้เอาไส้เอาไส้เอาแล้วต่อครับบ่มีหยังหรอกเพิ่นย้ำคำครับตัวแต่เว้นลงแล้วเด้ครับพุ่นน่ะ บ่เห็นแต่เว้นแล้วว่าเถาะ มันก็สิมืดเด้ครับเพิ่นก็ฟ้าวน้ำเอาน้ำเอาแล้วครับเพิ่นบ่ได้สนใจหยังหรอกครับผมไว้พาไปหาสรยุทธ์เพิ่นก็บ่หันขึ้นมาว่าเถาะครับ <laughs> นี่ครับ อันนี้โฟกัสเลยครับนี่มาให้ผู้สาวอ่านมันต่อครับ นี่ผู้สาวอ่านมันต่อครับผู้ใดสิมาเป็นผู้สาวต้องมาอ่าน ข้อความนี้ก่อนมันต่อครับ บอกกันนิ่มต่อครับแอร์ก็เย็นเพียงกระเพาะอยู่ต่อครับต้องเสียค่านั่งจักหน่อยว่าต่อครับ ว่าบางนี้หน่อยอันหัวหรอว่าต่อครับ สเตตัสของคนขับครับ นี่ครับ หัวเหย้าถวดได้ไอใส่ลุมลายไว้เขาไปใส่ใครเขาก็แตกแล้วครับ ไปครับเขาบ้านเลยเฮา นี่แหละครับเฮาร้านไข่เฮามาเถอะ นี่แหละครับต้นฟาร์ม ไข่ไก่สดนี่แหละครับนี่แหละครับ อันนี้ว่าแม่นี่ครับอันนี้สเตตัสของคนขับรถครับนี่ อ้วน อันของคนขับรถครับนี่ <laughs> ว่าเป็นสถานะได้ครับ ไปครับเริ่มค่ำแล้วต่อเดี๋ยวพี่รอครับ ใส่เนี่ยทั้งตีนทั้งมือนะครับไม่เขาครับ บ่ไปไกลแล้วครับ เขาต้องมัดดีๆ แล้วครับ อย่าลืมไปกดซับสไครบ์ให้ผมได้ครับ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ผม ติดตามผมได้ครับ นี่ <laughs> เดี๋ยวผมสิเฮ็ดให้เบิ่งหลายๆ เลยว่าต่อครับ อยากเห็นอิหยังว่าต่อ ว่าหยังอุ้ยถ่ายนั่นแหละให้เบิ่งว่าต่อ ของแปลกมื้อนี้ว่าผมถ่ายเบิ่งเบิดแล้วครับ แต่กระเทยผมบ่ถ่ายหรอกครับ มันหลายโพด เต็มบ้านเต็มเมืองอยู่ต่อ <laughs> เอาส่ำนี้ละครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่ครับ กับทิดคมนะครับ ช่องทิดคมชาแนลเด้อครับ เจอกันครับ